สวัสดีทุกคนตอนดึกด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับกลับเข้าสู่รายการ ผีล่าหัว ระวัง ถ้าผีมันออกล่าหัวเมื่อไหร่แล้วแล้วก็ มันจะยังไม่กลับ จนกว่ามันจะได้หัว ในช่วงวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาคมของทุกปี เชื่อกันว่าเป็นวันที่ภูตผีปีศาจเนี่ยจะออกมาล่าคนเป็นเพื่อที่จะเข้าสิงสู่ และได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ถูกต้องแล้วครับ วันฮาโลวีนนั่นเอง หนึ่งในเทศกาลความเชื่อเก่าแก่ที่สุด และรู้จักกันไปทั่วโลก เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่ส่งมาจากเพื่อนของผมคนหนึ่งที่ชื่อว่าแจ็คนะครับ เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นกับญาติลูกพี่ลูกน้องคนหนึ่งของแจ็ค ชื่อว่าพี่เอก ซึ่งผมเนี่ยรู้จักกับแจ็คมาไม่ต่ำกว่าห้าปีแล้ว และแจ็คอ่ะไม่เคยเล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังมาก่อน พี่เอกเข้าไปลองดีในป่าช้ากับกลุ่มเพื่อนอีกห้าคนครับ แต่ก่อนที่จะเข้าสู่เรื่องของลองดีกับผีในป่าช้า อยากจะขอให้ทุกคนกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องสักนิดหนึ่งนะครับ นึกถึงจังหวัดน่านเนี่ยหลายคนคงนึกถึงสถานที่ท่องเที่ยว unseen หลายๆที่ อย่างเช่นถนนหมายเลขสามหรือว่าวิวภูเขาสวยๆกับคาเฟ่ชิคๆไว้ถ่ายรูปใช่ไหมครับ แจ็คเป็นคนหนึ่งฮะที่เป็นคนในจังหวัดน่าน และก็มีญาติหลายๆคนที่อาศัยอยู่ที่น่านนะครับ รวมทั้งบ้านของพี่เอกด้วย พี่เอกเนี่ยแกก็เป็นคนเหนือที่อัธยาศัยดีครับ ดูเป็นคนร่าเริงตลก และมักจะทำให้กลุ่มเพื่อนเนี่ยมีเสียงหัวเราะอยู่เสมอ หลายปีก่อนพี่เอกได้ชวนเพื่อนๆครับ สี่ถึงห้า คนเนี่ยไปล่าท้าผี ที่ป่าช้าในจังหวัดน่าน ซึ่งตรงกับในช่วงเทศกาลวันฮาโลวีนพอดีครับ เพื่อนยังถามติดตลกว่า เฮ้ยเอก ป่าช้าของมึงเนี่ยต้องกี่กิโลเมตรต่อชั่วโมงวะ พี่เอกก็ตอบกลับว่า เออ ก็ประมาณสามสิบว่ะ ถ้าเกินกว่านั้นเขาเรียกป่าเร็ว แต่มีเพื่อนในกลุ่มอีกคนนึงครับว่าบอกบอกบอกทุกคนว่าเฮ้ย อย่าไปเลย กูว่ามันอันตราย เดี๋ยวเป็นบ้าจิตหลุดขึ้นมาจะทำไงวะ พี่เอกก็ตอบกลับมาว่า มึงป๊อตเกินไปแล้ว เฮ้ย พวกเรากลุ่มเรามีกระเทยว่ะ ดูสิ จนสุดท้ายทุกคนก็ต้องยอมไปกับพี่เอกครับ และแล้วทุกคนก็ขี่มอไซค์กันไปตามถนน จนถึงป่าช้าดังกล่าวเพื่อจะลองดี พอจอดรถกันเสร็จสรรพได้ที่ครับ ทุกคนก็พากันเดินเท้าเข้าไปในป่าช้า ลึกเข้าไปเรื่อยๆ มีเพียงแสงสว่างจากแฟลชโทรศัพท์มือถือของทุกคนเท่านั้น ที่ส่องให้เห็นสุสานและหลุมศพมากมาย ในระยะของแฟลชเนี่ยเห็นประมาณ สามถึงสี่ เมตรเท่านั้นเองครับ ตอนนี้เสียงพี่เอกคุยเล่นกับเพื่อนก็ยังดังกันอยู่ พี่เอกบอกเป็นไงป่าช้าพอไหมพวกมึง พูดติดตลกกับเพื่อนอยู่เลยฮะ พอเดินเข้าไปถึงตรงกลางสุสานมืดสนิท พี่เอกก็ตะโกนท้าทายว่า ถ้ามึงแน่จริงอ่ะ ออกมาหักคอกูเลย เพื่อนๆเงียบครับ แล้วคนหนึ่งก็ทักขึ้นมาบอก เฮ้ย ไอ้เอก มึงอย่าไปลบหลู่คนตายดีกว่า มึงทำอย่างนี้ไม่ถูกนะ พี่เอกก็ยังพูดคำเดิมฮะ บอกว่า ถ้าพวกมึงกลัว เดี๋ยวกูจะซื้อกระโปรงให้มึงใส่ พูดยังไม่ทันขาดคำเลยครับ ก็มีเสียงกระถางธูปโลหะเนี่ย ล้มลงดังมาจากไกลๆ ในความมืดประมาณสิบเมตรครับ กริ๊งกริ๊งกริ๊ง ทุกคนได้ยินเสียงชัดเจน แล้วก็เงียบลงฮะ พี่เอกก็หันแฟลชโทรศัพท์ไปมองดูว่าต้นต้นตอของเสียงเนี่ยคืออะไรแมวหรือเปล่า แต่ก็ไม่เห็นอะไรครับ ทันใดนั้นเอง พี่เอกที่มีสีหน้าคึกคะนอง ก็ได้หันหลังฮะ และก้มลอดใต้หว่างขา เพื่อที่จะมองดูว่ามีวิญญาณอยู่หรือเปล่า ต้องขอเท้าความไปก่อนนะ คนสมัยก่อนเนี่ยเขามีความเชื่อว่าถ้าอยากจะเห็นผีเนี่ยให้มองโลกแบบกลับด้าน อ่า ก็คือมองก้มลอดใต้หว่างขาตัวเองเนี่ยในตอนกลางคืนนะครับ เพื่อเป็นการท้าทายจะมองดูว่าเห็นวิญญาณหรือเปล่า หลังจากก้มมองเสร็จ พี่เอกก็ลุกขึ้นยืนเหมือนเดิมครับ แต่คราวนี้ดูหน้าซีดๆไป และดูเงียบผิดปกติไม่เหมือนเดิม เพื่อนๆก็ถาม เฮ้ยไอเอก มึงเห็นอะไรวะ พี่เอกพูดด้วยน้ำเสียงเรียบเย็นว่า กูอยากกลับบ้าน และทุกคนก็เงียบครับ ทุกคนต่างมองหน้ากัน แล้วมองพี่เอกว่า เฮ้ย นี่มันไม่เหมือนเดิมเลยนะครับ ทุกคนก็เลยเดินเท้ากลับมาที่รถมอเตอร์ไซค์ครับ ที่จอดไว้ด้านนอกป่าช้า ในระหว่างทางเดินนะ ก็มีแต่เสียงฝีเท้าที่เดินเหยียบใบไม้แห้ง เท่านั้น และไม่มีใครพูดอะไรเลยครับ รวมทั้งพี่เอกที่ปกติจะต้องชวนเพื่อนคุยเสียงดังมาตลอดทางนั้นนะครับ แต่คราวนี้กลับเงียบสนิท ระหว่างทางกลับครับ เพื่อนๆพากันแวะไปกินก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นรอบดึก กลุ่มห้าคนฮะ นั่งลงที่เก้าอี้ และทุกคนก็สังเกตสิ่งผิดปกติครับ ก็คือพี่เอกเนี่ยดูเงียบๆและไม่ร่าเริงเหมือนเดิม คือถ้าเรามีกลุ่มเพื่อนเราจะรู้จักเพื่อนเราทุกคนว่าใครเป็นบุคลิกยังไงอะนะฮะ ถ้ามันแปลกไปเนี่ยเราจะรู้ใช่ไหม วันนี้พี่เอกดูแปลกผิดปกติครับ ผิดสังเกตเลย พอแม่ค้าก๋วยเตี๋ยวมารับออเดอร์ครับ ทุกคนก็สั่งตามปกติเหมือนเดิม แต่มีพี่เอกฮะ ที่สั่งก๋วยเตี๋ยวเส้นใหญ่ ใส่เลือดสดๆกับตับเยอะๆ ไม่ต้องสุก ทุกคนอึ้งครับ มองหน้ากันและเงียบไปพักหนึ่ง เพราะว่าพี่เอกเนี่ยเป็นคนไม่กินเครื่องใน แล้วก็ไม่กินเลือดด้วยครับ เพื่อนๆยังถามกับพี่เอกว่า เฮ้ย เอกมึงไม่แดกของพวกนี้ไม่ใช่เหรอวะ หรือว่ามึงโดนผีเข้าสิงวะ เอกนิ่งครับ และมองจ้องมองหน้าเพื่อนคนที่ถามเนี่ย แบบจ้องตาเขม็ง จนในที่สุดเพื่อนรู้เพื่อนก็เลยบอก เออเออเรื่องของมึง อยากแดกอะไรก็แดก พออาหารมาเสิร์ฟเท่านั้นครับ พี่เอกยกซดแบบทั้งน้ำตกและตับ ราวกับคนหิวโหยที่ตายอดตายอยากมาจากไหน เหมือนกับอดข้าวมาเป็นสัปดาห์เลยครับ ทุกคนยืนยันว่าแปลกเหมือนไม่ใช่พี่เอกเลย หลังจากนั้นฮะ ทุกคนก็แยกย้ายกันกลับบ้านใครบ้านมัน เช้าวันรุ่งขึ้นครับ เพื่อนๆทุกคนก็ต้องตกใจเมื่อได้ยินข่าวร้ายครับ ว่าพี่เอกเนี่ยได้ยกซดยาฆ่าแมลงฆ่าตัวตายที่บ้านเสียชีวิตฮะ ตำรวจก็สรุปว่าเป็นการฆ่าตัวตาย ซึ่งเหตุการณ์ในครั้งนี้ทำให้พ่อแม่ของพี่เอกเนี่ยต้องเสียใจเป็นอย่างมาก ไม่แน่ว่าเหตุสลดในครั้งนี้ อาจมีสาเหตุมาจากการที่พี่เอกเนี่ยได้เข้าไปลองดีในป่าช้าจนในที่สุด ก็เจอดีเข้าจนได้ และครั้งนี้อันตรายถึงชีวิต ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปลองดีกับผีในป่าช้า ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ยังไงอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้คนที่ชอบฟังเรื่องผีเหมือนกันด้วยนะครับสำหรับใครที่ชอบเรื่องสยองขวัญ เรื่องผี ศาสตร์เร้นลับ อย่าลืมกดสั่นกระดิ่ง เพื่อที่จะได้รับการแจ้งเตือนเวลามีคลิปใหม่ๆลงด้วยนะฮะ ยังไงในค่ำคืนนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ